นิทานพื้นบ้านเรื่อง ท้าวผาแดงนางไอ่ แต่เดิมสถานที่ตั้งของหนองหานจังหวัดสกลนคร เคยเป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญเมืองหนึ่งมีชื่อว่า เมืองเอกชทีตา อันมีพระยาขอมและพระนางจันเทียม มเหสีเป็นผู้ปกครอง พระยาขอมมีพระธิดาสิริโสภาองค์หนึ่งชื่อว่า เจ้าหญิงไอ่คำ แต่โดยทั่วไปเรารู้จักกันในนาม ไอ่คำ หรือนางไอ่ เมื่อวัยได้15 พรรษา ความงามของไอ่คำก็เป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ พระยาขอมได้สร้างปราสาทไว้ให้พระธิดาเป็นที่ประทับ พร้อมตั้งนางสนมกำนัลไว้เป็นพี่เลี้ยงให้คอยรับใช้ดูแลอย่างใกล้ชิด ในครั้งนั้น ท้าวผาแดงแห่งเมืองผาโพง ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้เคียง ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางไอ่ ก็มีจิตพิศวาสนึกรักใคร่ ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน ท้าวผาแดงจึงชวนบักสาม มหาดเล็กคนสนิทเดินทางไปชมโฉมไอ่คำ เมื่อไปถึงเมืองเอกชทีตาของพระยาขอม ท้าวผาแดงได้ตีสนิทกับนางเปีย และนางค่อม สองพระพี่เลี้ยงของพระธิดาให้ช่วยนำผ้าและแหวนปัทมาราชไปถวายนางไอ่คำ นางสนองพระโอษฐ์ทั้งสองก็พึงพอใจในตัวท้าวผาแดง จึงกล่าวชมโฉมจนนางไอ่คำบังเกิดความสนใจ และได้ประทานสไบฝากตอบแทนมาให้ พร้อมเชิญท้าวผาแดงเข้าไปพบในปราสาทของนาง ด้วยความช่วยเหลือจากพี่เลี้ยงคอยเป็นสื่อให้ ในที่สุดทั้งสองก็ได้พบปะพูดคุยเจรจากัน จนเป็นที่ถูกอัธยาศัย ท้าวผาแดงจึงได้นางไอ่เป็นชายา แต่ความรักทั้งสองซึ่งกำลังหอมหวานกำลังดำเนินอยู่ได้ไม่นาน ท้าวผาแดงก็มีความจำเป็นจะต้องเดินทางกลับไปยังเมืองของตน โดยสัญญาว่าจะจัดคนให้มาสู่ขอโดยเร็ว อยู่ต่อมาไม่นานพระยาขอมพระบิดาของนางไอ่คำก็ให้ทหารนำสารไปแจ้งยังเมืองต่างๆ ขอเชิญมาร่วมบุญบั้งไฟอันเป็นประเพณีนิยม เพื่อทำการบูชาพญาแถนคือเทวดา โดยเชื่อกันว่าทำให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ ฝนฟ้าตกตามฤดูกาล ท้าวผาแดงเห็นเป็นโอกาสอันดีจึงจัดเครื่องบรรณาการพร้อมนำบั้งไฟ ผลการแข่งขันบั้งไฟของพญาขอมและท้าวผาแดงขึ้นได้ไม่สูงนัก ผิดกับบั้งไฟของเมืองอื่นๆ ท้าวผาแดงจึงต้องเดินทางกลับเมืองผาโผงไปอย่างผิดหวัง บางตำนานบอกว่าการประลองบั้งไฟเกิดขึ้นจากพญาขอมมีความประสงค์จะให้นางไอ่เลือกคู่โดยการเสี่ยงทาย จึงมีประกาศว่าหากบั้งไฟของกษัตริย์เมืองใดขึ้นได้สูงที่สุด ก็จะอภิเษกสมรสกับนางไอ่คำ ซึ่งในครั้งนั้นบั้งไฟของพญาแถงเกิดระเบิดซะก่อนจึงพ่ายแพ้กลับบ้านเมืองไปอย่างน่าผิดหวัง และผู้ชนะก็คือพญาขอมอีกเมืองหนึ่ง ในการจุดบั้งไฟนั้นมีโอรสของพญานาคคนหนึ่งชื่อว่าสุวรรณภังคี ได้ขึ้นมาดูงานฉลองอันใหญ่โตครั้งนี้ด้วย โดยแปลงตัวเป็นกระรอกเผือก มีแหวนศักดิ์สิทธิ์แขวนไว้ที่คอ โอรสพญานาคผู้นี้มีชาติปางก่อนเคยเป็นสามีใบ้ของไอ่คำ ซึ่งได้ละทิ้งนางไว้ระหว่างที่เดินทางอยู่กลางป่า ทำให้นางไอ่คำมีความอาฆาตอธิษฐานว่า ขอให้ชาติต่อไปสามีใบ้จงตายด้วยมือของนาง ด้วยเวรที่ผูกข้ามชาติมา ทำให้โอรสพญานาคบังเกิดความรักหลงใหลในตัวของนางไอ่คำเมื่อแรกพบ จึงชวนเหล่าบริวารนาคขึ้นมาจากบาดาล เพื่อหาลักพาตัวพระธิดาแห่งเมืองเอกชทีตาไปเป็นชายา นางไอ่คำเห็นกระรอกเผือกก็นึกเอ็นดู อยากเอามาเลี้ยงไว้ดูเล่น แต่พี่เลี้ยงได้เข้าใจผิดคิดไปตามนายพรานมายิงกระรอกเผือกด้วยศรอาบยาพิษจนถึงแก่ความตาย กระรอกเผือกนั้นมัวแต่เฝ้ามองความงามของนางไอ่คำ จึงไม่ทันระวังตัว ก่อนสิ้นลมหายใจได้บอกแก่เหล่าบริวารที่แปลงตัวเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ขึ้นมาพร้อมกันว่าให้กลับไปรายงานต่อพญาสุทโธคราชผู้เป็นพระบิดาของตน ด้วยความพยาบาทของพญาหนุ่มสุวรรณภังคี ก็ได้อธิษฐานต่อพระอินทร์ว่า ขอให้เนื้อของตนมีรสอร่อย และปริมาณมากพอที่จะแบ่งอาหารให้กับชาวเมืองเอกชทีตาได้กินทุกคน ด้วยเหตุนี้ชาวเมืองต่างได้รับเนื้อกระรอกเผือกเป็นส่วนแบ่งกันทุกคน ยกเว้นพวกแม่ม่ายซึ่งถือว่าไม่มีประโยชน์ แต่บางตำนานบอกว่ามีเพียงหญิงชราคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมกิน เพราะเห็นเป็นเรื่องผิดปกติ ในเวลานั้นท้าวผาแดงมาเยี่ยมนางไอ่คำ สังเกตเห็นเนื้อกระรอกที่นางนำมาปรุงอาหารถวาย จึงคิดว่าอาจจะเกิดอาเพศขึ้น ซึ่งก็เป็นจริงตามที่พญานาคราชทราบเรื่อง ที่พระโอรสถูกสังหารก็พาบริวารขึ้นมาจากเมืองบาดาล แล้วดลบันดาลให้เกิดเหตุฟ้าถล่ม แผ่นดินทลาย น้ำป่าไหลท่วมเมือง จนผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ยกเว้นแต่ผู้ที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกเผือกเท่านั้นที่รอดชีวิต ท้าวผาแดงและนางไอ่คำขึ้นม้าควบหนีไปด้วยกัน พญานาคก็บันดาลให้แผ่นดินถล่มตามหลังไปติดๆ พร้อมกับตวัดหางรัดใส่ร่างของนางไอ่คำชิงตัวไปให้ได้ ท้าวผาแดงเห็นนางไอ่คำจมหายไปต่อหน้าต่อตาก็เกิดความเสียใจอาลัยรัก เมื่อกลับไปถึงบ้านเมืองของตนอย่างปลอดภัย จึงอธิษฐานต่อพระแม่ธรณี พญาครุฑ พญาอินทร์ พระอินทร์ขอให้วิญญาณของตนกลายเป็นผีที่มีอิทธิฤทธิ์เพื่อได้ชิงวิญญาณของนางไอ่คำมาจากแดนบาดาล และท้าวผาแดงก็กลั้นใจตายกลายเป็นหัวหน้าผี ยกกองทัพปีศาจลงไปเมืองบาดาล เกิดการรบพุ่งพวกนาคจนแผ่นดินสะเทือน ในที่สุดพระอินทร์จำต้องลงมาหย่าศึกให้พวกนาคกลับไปอยู่ในบาดาลตามเดิม ส่วนพวกผีก็ไปอยู่ในเมืองผี ส่วนวิญญาณของนางไอ่คำนั้นต้องอยู่ที่เมืองบาดาลก่อนจนจะถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตรยหรือพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ที่จะมาตรัสรู้บนโลกในอนาคต นางจึงได้รับการตัดสินอีกครั้งว่าจะได้อยู่ครองรักกับท้าวผาแดงหรือไม่ เรื่องท้าวผาแดงกับนางไอ่คำนั้น บางตำนานบอกว่าเกิดขึ้นที่เมืองเอหิตาหรือเมืองสุวรรณโคม อันมีพญาขอมเป็นผู้ปกครอง และจากการถูกพญานาคนำบริวารมาถล่มในครั้งนั้น ทำให้บ้านเมืองจมหายกลายไปเป็นหนองหาน หนองน้ำที่กว้างใหญ่ในจังหวัดสกลนครมาตราบเท่าทุกวันนี้ อีกทั้งประเพณีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถนก็ได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน